ดีเจดังโพสต์ภาพกุมท้องภรรยาประกาศลั่นไม่ได้คลอดพรุ่งนี้ โดยดีเจอั๋น ภูวนาทได้โพสต์ภาพกำลังกุมท้องภรรยาจ๋า อลิสา แฟนคลับเกือบเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกันสนั่น โดยลั่นไม่ได้คลอดพรุ่งนี้ แค่ยังไม่ได้ถ่าย ซึ่งกระเบกล้อคอมเมนต์คำยินดีกันแทบหน้าคว่ำเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดีเจพูดจาดีอารมณ์ขันอีกหนึ่งคนของวงการวิทยุทีวีไทย สำหรับอั๋น ภูวนาทที่เรามักจะเห็นเขาในลุคสมาร์ทเนียบขรึม แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีมุกตลกกับเขาด้วย โดยอั๋นนั้นถือเป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งของบุ๋มปนัดดา ที่ทราบดีว่าเพื่อนตั้งครรภ์แต่ไม่ได้บอกใครล่าสุดเมื่อเพื่อนรักได้ประกาศข่าวดีเมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ว่าคลอดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนั้น อั๋นก็เลยโพสต์ภาพร่วมแสดงความยินดี แต่มาเต็มด้วยมุกตลก ซึ่งก็มาในภาพของหนุ่มอั๋นกุมท้องภรรยาพร้อมแคปชั่นว่า ขอแถลงว่าไม่ได้จะคลอดพรุ่งนี้ แค่ไม่ได้ขี้ เมียกล่าวไว้ ท่ามกลางกระแสข่าวอันน่ายินดีของเพื่อนบุ๋มปนัดดาที่รักของฉัน แอดบุ๋มปนัดดาเดี๋ยวส่ง แฮชแท็ก ซุปไก่ดำคุณหญิงย่าไปบำรุงนมนะ ทำเอาชาวเน็ตทีแรกจะเข้ามาแสดงความยินดี เบรกกันตัวโก่งค่ะ ซึ่งก็เข้ามาขำความอารมณ์ดีขี้เล่นของคุณพ่อลูกสองแทน รวมไปถึงบุ๋มปนัดดาก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะ แฮมแต่อยากจะลุ้นพอจุดคนที่สามตามแฟนๆด้วยนะคะคุณพ่ออั๋น โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ อุตส่าห์ดีใจค่ะ คิดว่าพีทและพอลมีลูกสมุนมาเพิ่มฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้เอง แกงมากค่ะ ชอบคุณจำไว้ทรงผมนี้จังค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่บุ๋ม พี่อั๋นคนตลก ตกใจนึกว่าจะมีพอจุดที่สาม พอที่สามผู้หญิงเลยนะคะ นึกดีใจแทน นึกว่าใช่ พอพีทพีมค่ะคุณอั๋น เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ